มาค่ะ มาดูเรื่องของ Florian เวียร์ตซ์ กันดีกว่า
โอ้โหเสียงเปลี่ยนอีกแล้ว
เสียงเป็นอีกแล้วนะคะก็ตามที่คาดไว้นะคะว่า
landing แล้วเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหมีภาพเลย
มีภาพเลยเขาตามรถตู้เลยเพราะว่า
ซูมทะเบียนด้วยไม่เบอร์ด้วย
สื่อเยอรมันเกาะติดดีลนี้มากๆมากกว่าสื่ออังกฤษอีกเอาตรง
ครับ มาด้วยรถเยอรมัน
ๆมันก็เป็นรถตู้ที่เขาใช้กันอยู่นะ
เอาละ
แหละ
โอ้โห
ปกติก็คันนี้ไม่ใช่หรอหรือมันจะมีอีกคันนึงคันนี้แหละแต่ไม่รู้แต่เมื่อวานก็ landing เรียบร้อยนะคะด้วยเครื่องบินส่วนตัวค่ะบินมาลงที่แมนเชสเตอร์
ครับ
บินมาลงแมนเชสเตอร์นะเอ๊ะหรือว่าลงสนามบินลงแมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ครับครับ
ลงแมนเชสเตอร์ นะคะก็คนไหนคุณป๊อปก็รู้เห็นไหมเมื่อหาว่าเป็นวงในข่าวเขาก็ออกกัน
อ้าว ก็เมื่อกี้ผมก็ต้องตกใจคุณผู้ชมครับคุณเข้าใจคำว่า
ตาม
coming up ไหมฮะถ้าคุณบอกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับฟอร์เรนเวสถึงแล้ว
อุ้ยสื่อทั้งแบบไม่ใช่แค่ฝั่งของสื่ออังกฤษนะคะแพทเทนเบิร์กนี่คือเกาะติดสกายเยอรมันนี่แทบจะเกาะหางเครื่องบินมาด้วยอ่ะ
เหรอ
แบบ land ปุ๊บนี่คือแบบดักเลยนะคะแอบถ่ายกันสุดฤทธิ์แต่ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็โดยตามรายงานเนี่ยบอกว่ามาตรวจร่างกายขั้นต้นไปตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็จะมีการตรวจร่างกายกันเพิ่มเติมแล้วก็ ถ่ายคอนเทนต์เปิดตัวกันนะคะก็จริงๆแฟนลิเวอร์พูลตื่นเต้นจนหายตื่นเต้นละเพราะว่านักเตะเขาเปิดตัวกันไปเองเรียบร้อยแล้ว
ครับ ชัวร์อยู่แล้ว
เขาไม่รอเขาเปิดตัวกันไปเองเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องของ ค่าตัวค่าเหนื่อยอะไรก็เป็นไปตามข่าวที่รายงานก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวทะลุหลัก100ล้านปอนด์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นโบนัส add-on อีกแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นแบ่งจ่ายนะจะยังไม่ได้จ่ายก้อนเดียว100 ล้าน
โอ้ชัวร์
ใช่
ไม่นั้น เสียเปรียบ
ใช่ค่ะ
มันต้อง
แล้วก็
เข้าบัญชีไง
ค่าเหนื่อยเนี่ยไปจบที่แถวแถว200,000
อืม
บวกโบนัสอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ก็โอเคก็เข้าใจได้นะว่าแต่ถ้าไอ้ก่อนหน้านี้ที่มา 350,000 อะไรอย่างเงี้ยว่าเวอร์ไปก็บอกไปแล้วว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นแต่นี่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นนักเตะที่จะมีค่าตัวสูงที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะ
อืม
ซื้อมา100ล้านปอนด์บวก add-on อีกนะคะ
อืม ครับ
ก็วันนี้ คุณปอนไม่5 โมงหรอก
นี่มันต้องอย่างนี้อันเนี้ยไม่รู้มันต้องอย่างนี้คุณผู้ชม
ไม่ 5 โมง
เนี่ยเห็นไหมมีข้อความบอกว่า5
วันนี้วันอะไร
โมงจะได้เห็นเธอ PR เขาบอกไม่ใช่5 โมงหรอกนี่มันต้องอย่างนี้
ไม่รู้อะแต่ไม่น่าวันนี้หรอกมั้ง่
นี ผมชอบ
ไม่รู้ เขาไม่น่าวันนี้หรอกมั้ง
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สะกิดหน่อยพายกระซิบหน่อยสิ
ไม่น่าวันนี้หรอก
พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้วันเสาร์นะ ทันไหม
อาจจะ
นี่
ขึ้นอยู่กับความเร่งด่วนขึ้นอยู่กับความกดดันของสื่อ
คุณผู้ชม
ไม่อันนี้เดาๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เนี่ยเดาและเมื่อกี้ยังบอกว่า
คุณจำ
น่าจะ
<laughs> นอนโมตอน ฟันไดได้ไหม
เก้าอี้อย่างเงี้ยเหรอ
เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีไหม
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่รู้เขาจะทำออกมายังไงไม่รู้เหมือนกัน
เอาแผงพาราเซตามอลไปหนึ่งแผง
ไม่ทะยัง
มาจากห้างขายยา
ไม่มีเอาเป็นว่า ถ้ารีบก็วันเสาร์ไม่รีบก็วันจันทร์
นี่ไทม์ไลน์มา พวกคุณตาสว่างยังครับคนดู Sport Corner ถ้าคนที่มาทำคู่กับ PR สโมสรแล้วคุณติ๋มติ๋มนะครับ
คุณอย่ามาเรียกฉัน PR สโมสร
คุณเข้าใจยังครับ
ฉันไม่ใช่ PR สโมสรฉันเดาบอกแล้วเพราะว่าถ้าเขามาปกติถ้าเขามาวัน
พวกคุณเนี่ย
อย่างเงี้ยอ่ะมันมีข่าวมาอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้สโมสรมันรอไม่ได้เพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะข่าวกดดันแฟนบอลกดดันถูกไหม
คำถามต่อไปลึกกว่าเดิมอีก
ไม่ต้องลึกแล้วไม่ตอบ
เอาล่ะ
ไม่ตอบ
เดาก็ได้เดาก็ได้
ไม่ตอบ
ผมไม่อยากหรอกเห็นเสื้อเนี่ยผมขอคำถาม advance รู้เบอร์เลยไหม
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้
คุณคาด
เขาเลือกเบอร์อะไรไม่รู้
ไหม เดี๋ยวก่อนนะ17มันคือเคอร์ติสโจนใช่ไหม10ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเปิดตัวมา66ตลกเลยนะ <laughs> เปิดตัวมา66เนี่ยขำเลย
แม็กอลิสเตอร์เนี่ย <laughs> อันนั้นพวกคุณโรคจิตไปแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องเบอร์อะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เราอยากให้เขาทำคอนเทนต์อะไรรู้ไหม
คนเขาเชื่อผมกันหมดแล้วตอนนี้
ทำไมนะ เราอยากให้เขาทำคอนเทนต์อะไรรู้ป่ะเราอยากให้เขา พูดชื่อตัวเอง
อ๋อโหมี
เพราะว่าในอังกฤษอ่ะมัน worth ป่ะ
มัน work อยู่แล้ว
worth แต่ว่าแล้วลูกดิฉันก็เรียก worth แพทริกเรียก
ก็ถ้าก็เหมือนบรูโน่เฟอร์นันเดสทุกวันนี้เขาบอกเขาชื่อบรูโน่มิเกลเฟอร์นันด์
worth เฟอร์นันด์
แต่คนอังกฤษก็บรูโน่เฟอร์นันเดส
ใช่ใช่
ไม่สน
ใช่ก็เนี่ยอย่างถึงบอกไงคะว่าแฟนบอลนะกดดันเหมือนตอนเมสันเมาส์คุณจำได้ไหมแฟนแมนยูทวงทุกวันน่ะเปิดยัง่เปิดยังใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งด่าไปอย่างมีเดียสโมสรว่าทำงานช้า
ใช่ครับ ใช จริงๆอยากรู้ว่า pronounce properly ยังไงเนี่ยเข้าเลเวอร์คูเซ่นทีวีมี
มีใช่นะคะ
อยู่แล้วเพราะเขาพูดชื่อตัวเองอยู่แล้ว
อ่ะก็เรื่องของฟลอเรียนเวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะตรวจร่างกายวันนี้ อีกวันหนึ่งถ่ายคลิปเปิดตัวก็อย่างที่บอกว่ารอดูแล้วกันวันเสาร์วันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ เบอร์ 12ว่างเหรอ
หรอนี่เราจำไม่ได้12ว่างนะ
เนี่ย
จะไปเอา12ทำไมล่ะคุณต้นกล้า
เฮ้ยผมว่า27มีสิทธิ์นะเขาเคยใส่นะ
27ก็มีสิทธิ์ใช่
ใช่ไหม